นานก่อนรุ่งอรุณแห่งอารยธรรม ตำนานกล่าวว่ากลุ่มคนที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้า รัฐบาล และความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ อาศัยอยู่บนทวีปเกาะที่เรียกว่าแอตแลนติส จนกระทั่งมันถูกทำลายลงอย่างกระทันหัน หายสาบสูญไปตลอดกาล แต่มันมีอยู่จริงหรือไม่ 2,300 ปีหลังตำนานถูกเล่าขานเป็นครั้งแรก ผู้คนยังค้นหาเบาะแสสู่แอตแลนติสและผู้คนที่ลึกลับ
ผมเชื่อว่าแอตแลนติสเป็นเรื่องจริง
ผมเชื่อว่ามันเป็นอารยธรรมจริงๆนะครับ อารยธรรมนี้ถูกทำลายและก็ยังคงเหลือร่องรอยของวัฒนธรรม หรืออารยธรรมที่แพร่ไปทั่วโลก
แล้วซากของแอตแลนติสยังจมอยู่ที่ก้นทะเลหรือไม่ แล้วผู้รอดชีวิตชาวแอตแลนเทียน คือผู้สอนชาวอียิปต์ให้สร้างพีระมิด และวางรากฐานโลกของชาวมายันหรือไม่ พวกเขาเปลี่ยนประวัติศาสตร์มนุษย์ด้วยเทคโนโลยีที่ไกลเกินช่วงเวลาของพวกเขาหรือไม่
ชาวแอตแลนเทียนอาจจะมีกระทั่งคอมพิวเตอร์และก็โทรทัศน์ใช้ด้วย
หรือแท้ที่จริงแล้วหายนะในสมัยโบราณทำให้เกิดเรื่องเล่าขึ้นมาเฉยๆ
เท่าที่ผมทราบไม่มีหลักฐานชอบธรรมใดๆที่แสดงว่าแอตแลนติสนั้นมีอยู่จริง
ร่วมตรวจสอบหลักฐานไปกับผู้ที่เชื่อและผู้ที่กังขา เมื่อวิทยาศาสตร์ออกค้นหาทวีปอันสาบสูญที่ลึกลับแห่งแอตแลนติส แนวคิดของแอตแลนติสยึดครองจินตนาการสมัยใหม่เหนือกว่าความเชื่อใดๆ ในตำนานมันเป็นที่ราบที่แสนอุดมสมบูรณ์ มีพระราชวังตั้งอยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยแผ่นดินและทะเล ทวีปที่มีขนาดเท่ากับเอเชียและลิเบียรวมกัน มันเป็นวิมานเกาะที่สร้างโดยทายาทของเทพเจ้ากรีกโพไซดอน หรูหรา เสมอภาค และสงบสุขมานานหลายรุ่น ชาวแอตแลนเทียนเป็นคนที่มีเกียรติที่เคารพกระทิง เดินไปกับช้าง และกินมะพร้าวเป็นอาหาร แต่ขณะที่คุณสมบัติแบบเทพของพวกเขาหายไป และธรรมชาติมนุษย์เข้าครอบงำ พวกเขากลับกระหายสงครามและโลภมาก จากนั้นภายใน1วัน1คืน หลังจากแผ่นดินไหว และอุทกภัยหลายระลอก แอตแลนติสก็หายสาบสูญไปในห้วงลึกของมหาสมุทร มันเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ แต่จะเป็นประวัติศาสตร์หรือแค่จินตนาการ มีบางคนที่คิดว่าเป็นเรื่องจริง
หลายคนเชื่อว่าแอตแลนติสเป็นแค่ตำนานหรือเรื่องราว แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นอารยธรรมจริงๆ
ผมว่ามีชาวแอตแลนเทียนบางคนที่รอดจากหายนะที่ทำให้แอตแลนติสส่วนใหญ่นั้นจมหายไป
นักล่าแอตแลนติสดูจะสามารถจำแนกได้เป็น2กรณีกว้างๆ ได้แก่พวกที่มองหาทวีปที่สาบสูญไปจริงๆ และผู้ที่ค้นหาหลักฐานที่ว่าผู้รอดชีวิตจากแอตแลนติสได้ทิ้งร่องรอยไว้บนอนุสาวรีย์เก่าแก่แห่งประวัติศาสตร์จริงๆ แต่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดมาจากเพลโต นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ชาวกรีก ซึ่งในราวปี 360 ก่อนคริสตกาลได้เขียนหนังสือไว้เกี่ยวกับทวีปแอตแลนติสที่สาบสูญในรูปของบทสนทนาเชิงปรัชญาสองเล่มที่ชื่อว่าทิเมสและคริเทียส งานเขียนเหล่านี้กลายเป็นแผนที่สมบัติที่สืบทอดกันมาหลายรุ่น หลายคนเลือกที่จะทำตาม นำไปสู่ข้อสรุปที่ต่างกันอย่างมากเกี่ยวกับตำแหน่งที่แท้จริงของแอตแลนติส นั่นเพราะว่าสัญลักษณ์บนแผ่นดินของเพลโตนั้นยากที่จะตีความ เขาบรรยายแอตแลนติสว่าตั้งอยู่ด้านหน้าช่องแคบซึ่งเรียกว่าเสาแห่งเฮราคลีส ประเพณีถือว่าเสาแห่งเฮราคลีสนั้นแท้จริงก็คือช่องแคบยิบรอลตาร์ที่ปากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ปัญหาคือนอกช่องแคบมีพื้นที่กว้างมาก บางคนเชื่อว่าหมู่เกาะใกล้ๆ เช่นอโซเรสและคานารีสอาจเหมาะที่จะเป็นร่องรอยของแอตแลนติสที่เหลืออยู่ ขณะที่หลายคนมองว่าทวีปในอุดมคตินี้กลับอยู่ในที่ที่ไกลออกไปมากบนแผนที่ แอนตาร์กติกา ทะเลจีนใต้ ไอร์แลนด์ สเปน ทวีปอเมริกา เทือกเขาแอนดีส กระทั่งที่ก้นทะเลสาบในสาธารณรัฐโดมินิกัน
แอตแลนติสมีอยู่จริงหรือไม่ อันที่จริงเพลโตไม่ได้บอกว่าจริงหรือไม่นะครับ เขาทำราวกับว่ามันมีอยู่และบรรยายอย่างละเอียดจนเหลือเชื่อเกี่ยวกับทุกอย่างบนแผ่นดินแอตแลนติส ว่ามันเป็นเกาะ มีวงแหวนน้ำและแผ่นดินล้อมรอบ แผ่นดินและน้ำแล้วก็แผ่นดินและน้ำซึ่งมีทางสัญจรให้เรือแล่นผ่านได้อีกด้วย ซึ่งก็มีความชัดเจนอย่างมาก
เรามีทั้งแผนที่และคำอธิบาย แต่ตอนนี้นักล่าแอตแลนติสยังระบุตำแหน่งของซากแอตแลนติสไม่ได้ แต่การแกะรอยผู้ที่น่าจะรอดชีวิตทำให้เราเจอสิ่งที่น่าสนใจ ผู้ที่เชื่อบางคนคิดว่าบางทีชาวแอตแลนเทียนที่รอดจากหายนะที่ทำลายโลกของพวกเขาถูกน้ำซัดขึ้นฝั่งไปในที่อันแสนไกล และเมื่อเป็นเช่นนั้น คนเหล่านี้จึงได้นำความรู้ที่เหนือชั้นไปสอนให้วัฒนธรรมที่เพิ่งเริ่มต้น และสำหรับผู้ที่เชื่อในแอตแลนติสไม่มีหลักฐานใดจะดีไปกว่าอนุสรณ์ที่น่าตื่นตะลึงของวัฒนธรรมอียิปต์โบราณ พวกเขาอ้างว่าประชากรที่ด้อยพัฒนาจะเริ่มสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ตระการตาเหล่านี้ได้อย่างไรโดยกระทันหัน พวกเขาคิดคำนวณอย่างซับซ้อน หรือสร้างเหลี่ยมมุมได้องศาที่สมบูรณ์แบบเช่นนั้น ด้วยเครื่องมือทองแดงได้อย่างไร คำตอบก็คือชาวอียิปต์มีตัวช่วย นักเขียนและผู้นำเที่ยววิลเลียมเฮนรี่เป็นผู้สนับสนุนทฤษฎีนี้อย่างแข็งขัน เขานำผู้ที่เชื่อ 35 คนไปอียิปต์เพื่อตรวจสอบหลักฐานด้วยตัวเอง วิหารแวลลี่ที่กีซ่าเป็นผลงานที่น่าทึ่ง มันถูกสร้างขึ้นจากก้อนหินปูนนับร้อยหุ้มด้วยแผ่นหินแกรนิตสีแดงซึ่งหลายก้อนหนักกว่า150 ตัน นั่นใหญ่กว่าก้อนหินที่ใหญ่ที่สุดที่สโตนเฮนจ์อันโด่งดังซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของอังกฤษถึง3 เท่า ตามบันทึกสมัยโบราณบอกว่าชาวแอตแลนเทียนนำก้อนหินพวกนี้มาจากที่ไกลออกไปกว่า600 ไมล์นะคะ พวกเขาทำได้อย่างไร เป็นคำถามที่ดี วิลเลียมเฮนรี่มีความคิดอย่างหนึ่ง
คำตอบที่เสนอก็คือพวกเขาน่าจะหรืออาจจะมีเทคโนโลยีต้านแรงโน้มถ่วงที่ทำให้มันเบาเกือบเหมือนขนนกและก็สามารถควบคุมมันได้ด้วยเขายกขึ้นแล้วก็ขยับเข้าไปวางในที่ที่ต้องการได้
เทคโนโลยีต้านแรงโน้มถ่วงหรือไม่ มันฟังดูเกินตัว แต่หากลองพิจารณาดู ไฮโรกลิฟที่พบที่วิหารแห่งอาไบดอส ดูจะแสดงว่าชาวอียิปต์ได้รู้จักเทคโนโลยีที่น่าทึ่งแบบศตวรรษที่ 21 บางอย่าง นั่นดูเหมือนเฮลิคอปเตอร์หรือไม่ แล้วทางขวาก็เรือดำน้ำ ต่ำลงไปจะเป็น UFO ได้หรือไม่ มันจะอธิบายวิธีการที่ชาวแอตแลนเทียนท่องโลกได้หรือไม่ ผู้ที่เชื่อคิดว่าเพราะสถาปนิกชาวแอตแลนเทียนทำงานกับทุกอย่างตั้งแต่นครวัดในกัมพูชาจนถึงรูปสลักหินบนเกาะอีสเตอร์ในแปซิฟิกใต้ และพวกเขาก็ยังเดินทางไปถึงทวีปอเมริกาอีกด้วย ในเม็กซิโกตำนานท้องถิ่นเคยเล่าถึงเทพคราวขาวที่มาจากทะเลอันไกลโพ้นนานแสนนานมาแล้ว ชายคนหนึ่งคิดว่าผู้มาเยือนอาจเป็นชาวแอตแลนเทียนไม่ใช่เทพเจ้า และช่วยชาวมายาสร้างวิหารอันเกรียงไกรขึ้นมา นักมนุษยวิทยาและนักเขียนจอร์จ อีริกสันศึกษาวัฒนธรรมมายามากว่า 30 ปี เขาสังเกตเห็นเรื่องที่เหลือเชื่อในวิหารอุกซ์มาลและโคอุนลิก
เปลโตเขียนเกี่ยวกับการปรากฏตัวของช้างในแอตแลนติส หลายคนบอกว่าไม่น่าจะมี คงไม่มีช้างในทวีปอเมริกา แต่ที่ใจกลางคาบสมุทรยูคาทานแห่งนี้ เราพบช้างที่มีหน้าผาก ดวงตาแบบช้าง และงาช้างแกะสลักที่สมบูรณ์แบบ นักโบราณคดีบางคนเรียกนี่ว่า stylized markhor แต่นี่ไม่ใช่นกที่เหมือนนกแก้ว นี่คืองวงช้าง
แต่บางทีอาจจะดูเหมือนช้างเฉพาะในสายตาผู้ที่เชื่อหรือไม่ นักมนุษยวิทยาส่วนใหญ่จะพูดแบบนั้น เราจะไปดูที่ความผิดปกติของอียิปต์และมายาในภายหลัง นอกเหนือไปจากโครงสร้างลึกลับใต้น้ำบางอย่างอีกด้วย เราจะร่วมเดินทางไปกับนักธรณีวิทยา ซึ่งศึกษาสิ่งที่หลายคนเชื่อว่าเป็นหลักฐานที่มีควันกรุ่นของเรื่องราวแอตแลนติส นั่นก็คือพลังในสมัยโบราณที่สามารถทำลายล้างจนถึงขั้นล้มล้างอารยธรรมไปจนหมด
ในตำนานทุกเรื่อง ย่อมมีความจริงแฝงอยู่ และความเห็นของผมก็คือ ความจริงพวกนั้นมักจะเกี่ยวข้องกับหายนะทางธรรมชาติ บางสิ่งที่ไม่คาดคิดและก็ร้ายกาจมากๆ
แต่เพื่อเข้าถึงความจริงนั้น เราต้องก้าวตามรอยของนักล่าแอตแลนติสผู้ยิ่งใหญ่ที่ก้าวไปก่อนหน้านี้แล้ว บันทึกอันชัดเจนของเพลโตเกี่ยวกับอารยธรรมที่ล่มสลายเรียกว่าแอตแลนติสช่วยสร้างจินตนาการของผู้อ่านเสมอ ไม่นานมานี้วุฒิสมาชิกนามว่าอิกนาเทียส ดอนเนลลี่ได้นำกลับมาสู่ความสนใจอีกครั้ง ดอนเนลลี่เกิดที่ฟิลาเดลเฟียในปี 1831 เขาเชื่อในความเป็นไปได้ของสังคมที่สมบูรณ์แบบ เขาช่วยก่อตั้งเมืองที่มีระบอบสังคมและการเมืองที่สมบูรณ์ ชื่อไนนิงเจอร์ซิตี้ในรัฐมินนิโซตาซึ่งล้มเหลวเกือบจะทันที แต่เขาไม่ท้อ และลงมือเขียนหนังสือชื่อ Atlantis The Antediluvian World ในความคิดของเขา แอตแลนติสเป็นสวนอีเดน รากเหง้าของทุกอารยธรรมโบราณที่ประสบความสำเร็จ ต้นกำเนิดของเทพเจ้าและเทพธิดาแห่งกรีก ดอนเนลลี่เชื่อว่าแอตแลนติสน่าจะอยู่แถวแถวหมู่เกาะอาซอเรส
คนเชื่อในสิ่งที่เขาพูด นี่คือช่วงกลางศตวรรษที่ 19 เขาบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาพบ โบราณคดีเป็นศาสตร์ที่เพิ่งจะเริ่มต้นในจุดนั้น ถ้าเขาบอกว่าเป็นแบบนั้น หลายคนก็คิดว่าควรจะเชื่อเขาน่าจะเป็นแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกัน
แนวคิดเรื่องแอตแลนติสกลายเป็นที่สนใจในเยอรมนีเมื่อต้นยุค 1990 ตอนที่สมาคมลับที่ชื่อว่าทูเล่ส่งคณะสำรวจออกไปทั่วโลกเพื่อหาหลักฐานของชนเผ่าอารยัน พวกเขาเชื่อว่าบ้านของชนเผ่าอารยันไม่ใช่ที่อื่น